สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับ ร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับสอบถามเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับอาอาการ ของเรือนไมล์ VIGO นะครับส่วนใหญ่นะครับที่สอบถามเข้ามานะครับก็คือ อาการที่พบส่วนมากเลยนะครับก็คือเข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับหรือเข็มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ให้เราสังเกตแบบนี้นะครับวิธีการสังเกตนะนะครับให้เราจัดกลุ่มนะครับจัดกลุ่มหรือแยกกลุ่มอาการเสียออกก่อน ส่วนมากอาการเสียพื้นฐานนะครับที่เราพบเห็นตามช่อง YouTube ต่างๆเนี่ย ส่วนมากก็คือเปลี่ยน Capacitor สี่ตัวหรือห้าตัวนะครับ ตัวตัวที่ห้าจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตัวที่ห้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ สี่ตัวเนี่ยจะอยู่จัดกลุ่มกันอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าให้เปลี่ยน Capacitor สี่ตัวห้าตัวนี้นะครับก็จะกลับมาใช้งานได้นะครับ ต้องแยกกลุ่มอาการเสียนะนะครับอาการ Capacitor เสีย Capacitor เนี่ยถามว่ามีเสียไหมมีนะครับเกิดอาการแห้ง แต่มันจะไม่เสียพร้อมกันหรอกนะครับเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนห้าตัวพร้อมกัน แบตรถยนต์เข้ามาเนี่ยวิ่งผ่านไดโอดตัวนี้เข้ามานะครับจากแบตนะ แบตก็จะผ่านเนี่ยจาก pin น่ะ pin ยี่สิบเอ็ดนะครับเข้ามาเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับปรับความเข้มนิดนึงนะครับ อ่าไฟแบตเข้ามาปั๊บนะครับเนี่ยผ่านเข้ามาปั๊บแล้วก็เข้ามาตรงนี้นี่เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะวิ่งมาที่นี่ต่อนะครับ V in ส่วน V out เนี่ยตรงนี้ V out เนี่ยก็จะมาที่ตรงนี้นะครับวิธีการจำแนกนะ วิธีการก่อนเปลี่ยนเลยนะครับ ก่อนเปลี่ยนเลยเนี่ยนะครับให้เราต้องมีมัลติมิเตอร์นะครับที่สามารถวัดตัวเก็บประจุได้ตัวนี้นะ อ่าตัวนี้นะครับผมก็ให้ลิงก์ไว้แล้วนะครับในเครื่องมือช่างนะ ไปกดดูนะครับแล้วก็ ตั้งโหมดมาที่ตัวเก็บประจุนะครับ จากนั้นเราก็เอามิเตอร์นะครับสีแดงกับสีดำเนี่ยวัดคร่อมลงไปเลยนะครับวัดคร่อมตัวเก็บประจุสีแดงนี่คือขั้วบวกนะครับตรงนี้ก็คือขั้วบวก เนี่ยตรงนี้คือขั้วบวกนะตรงนี้คือขั้วลบ วัดคร่อมลงไปนะครับวัดคร่อมไปเลยนะครับ มันจะโชว์ค่าตัวเก็บประจุขึ้นมานะครับตัวนี้ นะครับความจุหนึ่งร้อยไมโครนะครับหนึ่งร้อยไมโครฟารัดถ้าเราวัดได้ ถ้าเราวัดได้นะครับมันอยู่สักเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบไมโครนะครับหรือเจ็ดสิบ ยู เอฟ เนี่ย ถ้าเราวัดได้เจ็ดสิบไมโครตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ยังไม่เสีย นะครับตัวนี้ยังไม่เสียนะ หมายความว่าถ้าวัดถ้าวัดแล้วนะครับมันแห้งจนถึงระดับ เหลืออยู่หนึ่งไมโครนะครับเหลืออยู่หนึ่งไมโครหรือห้าไมโคร แบบนั้นควรเปลี่ยนหรือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวนี้เขาใส่เข้ามาเนี่ยค่าหนึ่งร้อยนะตอนแรก ถ้าเราใช้ไปเนี่ยนะครับมันอาจจะวัดได้สี่สิบเก้านะสมมติสี่สิบเก้าให้เปลี่ยน นะครับสักเจ็ดสิบนี่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเจ็ดสิบไม่ต้องเปลี่ยน ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตัวนี้สามร้อยสามสิบวัดดู นะครับแล้วให้เราวัดดูนะครับสามร้อยสามสิบไมโครถ้าเราวัดคร่อมแล้วนะครับวัดตัวเก็บประจุเนี่ย วัดคร่อมแล้วมันได้สัก หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบไมโครให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยน ถ้าเราวัดดูแล้วได้สัก สองร้อยแปดสิบ นะครับ สองร้อยแปดสิบ ไมโคร ตัวนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยังถือว่าเก็บประจุได้ดีอยู่ ก่อนที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราจะต้องวัดก่อนนะครับ วัดก่อนนะครับ เราจำแนกอาการเสียไง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเข็มไมล์เรามันเข็มไมล์เราไม่ขึ้นนะครับ เข็มไมล์เราไม่ขึ้นนะตอนแรก อาการเนี่ยถ้าเข็มไมล์ไม่ขึ้นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นตั้งแต่ตอนแรก มันจะไม่เกี่ยวกับ capacitor นะครับ หรืออาจจะเกี่ยวกับ capacitor ก็ให้วัดดูตัว capacitor ก่อนว่า capacitor มันเสื่อมจริงไหม ถ้าเสื่อมแล้วก็ให้เปลี่ยนนะครับ เสื่อมแล้วก็ให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นอีกนะครับ เราก็มาดูอาการต่อนะครับ อาการต่อไปก็คือเนี่ยครับ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ ซี พี ยู เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ มันจะมาจากขาแถวๆนี้แหละนะครับเนี่ย ขาแถวๆนี้หรือแถวๆไหนไม่รู้เนี่ย อาจจะมาจากขาแถวๆนี้ อ่า เดี๋ยวผมเอาเป็นสีแดงนะครับ สีเหลืองดีกว่า สีแดงมันมันไม่เข้ากับพื้นนะครับ ปั๊บนะครับเนี่ย ซี พี ยู เป็นคนผลิตนะครับ ซี พี ยู เป็นคนผลิต อ่า สัญญาณพันนะครับ อ่า ตรงไหนนะครับ อาจจะเป็นตรงไหนสักที่หนึ่งนะ ผมผมก็ไม่รู้นะ อ่า ผมผมเอาแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผมรู้แน่นะครับ ตรงเนี้ยผมรู้ เพราะว่าจากคลิปที่ผ่านๆมาที่ผมวัดให้ดู ตำแหน่ง ที พี ยี่สิบห้า ให้เราวัดย่านความต้านทานนะครับ ย่านความต้านทานหรือย่านโอห์มเนี่ย วัดจุดตรงเนี้ยเทียบกับ ground ground ก็คือจุด capacitor ขั้วลบเนี่ย จุดเพจของ ไอ ซี regulate ตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขั้วลบนะครับ ตรงนี้ก็ลบ เนี่ย อันนี้ก็ขั้วลบ สีดำเนี่ยเป็นขั้วลบได้หมดเลย ตำแหน่งสีดำเนี่ยเป็นขั้วลบได้หมดนะครับ ให้เราวัดเทียบขั้วลบ วัดตำแหน่ง ที พี ยี่สิบห้า เนี่ยเทียบขั้วลบ ความต้านทานตรงนี้จะสูงมากนะครับ ความต้านทานตรงนี้เพราะว่าจุดที่ control ตรงจุด ที พี ยี่สิบห้า เนี่ย เขาจะได้สัญญาณมาจาก ซี พี ยู ซี พี ยู จะเป็นคนผลิตสัญญาณมาให้ สัญญาณตรงนี้อาจจะเป็นไฟเลี้ยง หรืออาจจะเป็นสัญญาณข้อมูล หรืออาจจะเป็นสัญญาณพัน หรืออาจจะเป็นสัญญาณที่มาขับเรือนไมล์นะครับ ขับขดลวดเรือนไมล์ มันจะใช้หลักการเดียวกับมิเตอร์เข็มนะครับ เป็นสัญญาณอนาล็อก มิเตอร์เข็มเนี่ยเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัวเรือนไมล์นี่แหละนะครับ ตัวเรือนไมล์เนี่ยนะครับ ข้างในผมก็ยังไม่ได้แกะดูหรอกนะครับ อาจจะเป็นฟันเฟืองก็ได้นะ ผมก็ยังไม่ได้แกะดู เพราะว่าอะไรนะครับ นะครับ เพราะว่ามันเป็นของลูกค้าครับ เราจะไปแกะก็ไม่ได้นะครับ ตอนที่มาถึงเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมอยากรู้อะไร ผมก็จะแกะพิสูจน์ดูหมดเลยแบบนั้นอ่ะ ผมทำไม่ได้นะครับ นึกภาพตามนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องของลูกค้าไงครับนะ เราจะต่อให้เราซ่อมได้หรือเราซ่อมไม่ได้ก็ตามนะครับ ซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้ก็ตาม เราจะต้องยังคงสภาพเดิมของบอร์ดของลูกค้าไว้ ตัวนี้คือจรรยาบรรณที่ผมยังยึดถือเสมอ มันทำให้ผมอยู่ได้มาจนถึงปัจจุบันนี้อะไรคืออะไรนะครับ ก็คือเราทำงานแบบมืออาชีพนะครับ มืออาชีพคืออะไรนะครับ เราทำงานเท่าที่ขอบเขตที่เรารู้นะครับขอบเขตไหนที่เรายังไม่รู้ ถ้าเราจะทำให้อุปกรณ์ของลูกค้าเนี่ยเขายับเยินเสียหายเนี่ยเราไม่ต้องไปทำเราอย่าเอาเครื่องของลูกค้ามาเป็นหนูทดลอง นะครับผมก็เลยไม่ได้แกะไงว่าไอ้เจ้าตัวขับเรือนไมล์ตรงเนี้ย เขาเป็นกลไกฟันเฟืองหรือ เป็นกลไกเหมือนมอเตอร์นะครับ กลไกฟันเฟืองเนี่ย ก็จะเป็นเหมือน step motor เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แกะ แต่ถ้าถามว่ามันเป็นรถผมผมก็แกะได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถผมเองหรือเครื่องมือที่ผมเจอเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องวัดคืออะไรนะครับ สิ่งที่เราจะต้องวัดก็คือตำแหน่ง ที พี ยี่สิบห้า เนี่ยที่ผมรู้แน่นอน ก็คือตำแหน่ง ที พี ยี่สิบห้า เนี่ยที่เราได้ทำการตรวจสอบไปตามคลิปที่ผ่านๆมา แล้วก็ให้เราวัดดูแถวๆเข็มแถวๆนี้นะครับพวกพวก ที พี ยี่สิบ ที พี ยี่สิบสอง อะไรแบบนี้นะครับ เราจะต้องวัดดูเนี่ยค่าความต้านทานมันจะสูงมากนะครับความต้านทานสูงถ้าเราวัดด้วยมิเตอร์เข็มเนี่ยย่าน R คูณหนึ่งเนี่ยเข็มจะไม่กระดิกเลยแต่ถ้าเราวัดย่านความต้านทานที่เป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับความต้านทานเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน โอห์ม สองพัน โอห์ม สามพัน โอห์มเนี่ยต้องมีแน่ๆแต่ถ้าวัดดูแล้วความต้านทานตรงนี้นะครับวัดดูแล้วความต้านทานเขาต่ำระดับสิบโอห์มตรงนี้ครับสิบโอห์มนะ ซี พี ยู เสียครับ ท่านจะต้องหา ซี พี ยู เนี่ยมาเปลี่ยน นะครับการเปลี่ยน ซี พี ยู ถ้าท่าน เครื่องมือไม่ครบ นะถ้าท่านเครื่องมือไม่ครบ อย่าได้ทำเป็นอันขาดจุดตรงนี้ นะครับถ้าท่านเครื่องมือไม่ครบเครื่องเป่าลมร้อนไม่มีห้ามทำตรงนี้ต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนอย่างเดียวเพราะว่าข้างล่างนี้ติดกาวมา หัวบัดกรีไม่มีทางเอาออกได้ นะครับ ถ้าเราเอาหัวบัดกรีหรือตะกั่วโรเทมโรย นะครับตรงนี้นะ กว่าที่ ความร้อนมันจะได้ที่ หัวบัดกรีเราอ่ะมันจะไปฝนไอ้พินพวกนี้ขาดหมด นะครับนึกภาพตามนะเพราะฉะนั้นอะไรที่สุ่มเสี่ยงก็อย่าไปทำอย่าไปลอง นะครับงานของเราเองอ่ะลองได้แต่ถ้างานของลูกค้าห้ามถ้าเครื่องมือไม่ครบห้าม ตรงนี้ต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนอย่างเดียว นะครับเป่าปุ๊ดเลยครับนับหนึ่งถึงสิบเลยยี่สิบวิปืดวนเลยครับสี่ร้อยยี่สิบองศา แรงลมประมาณสักเบอร์สองปืดใช้หัวใช้หัวใหญ่นะ ปูดเลยครับอ่า เอาแหนบเคาะอ่าถ้าเคาะขยับยกอ่าถ้าเคาะขยับยกเลยเคาะขยับยกหรือถ้าเคาะขยับก็หงายมันขึ้นเลยนะครับหงายขึ้นเลยปั๊บไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราเอาออกแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องแต่งขาเขาให้เรียบก่อน นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็บัดกรีไล่แต้มทีละขา นะครับอย่าบัดกรีเร็วนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยว ไอ ซี ร้อนช็อตได้ นะครับ บัดกรีหนึ่งขาแล้วพัก มาบัดกรีข้างนี้พัก บัดกรีข้างนี้พัก บัดกรีข้างนี้พักนะครับ สลับกันไปสลับกันมาค่อยไปค่อยมานี่คือเทคนิคที่ที่ผมทำประจำแล้วได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทคนิคการวาง ไอ ซี นะครับ วิธีการทำยังไง ดูคลิปให้ละเอียดนะครับ ดูคลิปให้ละเอียดนะ เพราะว่าผมทำเนี่ย ผมทำให้ละเอียดมากเลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปละเอียดก็จะได้ข้อมูลเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องฝากไว้นะครับ เข็มไม่ขึ้นนะครับ วัดความต้านทาน ที พี ยี่สิบห้า นี้ ถ้าความต้านทานต่ำนะครับ สิบ โอห์ม หรือต่ำกว่า ร้อย โอห์ม แสดงว่าอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ใน ไอ ซี ตัวนี้ช็อตแล้ว ต้องเปลี่ยน ซี พี ยู เท่านั้นครับ ตัวนี้นะ โอเคนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ซี พี ยู ปั๊บนะครับ ก็ต้องใช้ลมร้อนนะครับ ตรงนี้นะ ผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะครับเนี่ย วิธีการก็คือผมได้ทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ เรื่องการเปลี่ยน ไอ ซี นะ ถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนเองนะครับ ท่านก็ทำได้นะครับ ถ้าเครื่องมือครบ แต่ถ้าเครื่องมือไม่ครบนะครับ อาการที่เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ส่งมาซ่อมที่ผม ผมเปลี่ยน ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยน ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะ ส่งมาได้เลยนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ สองพันห้าร้อย นี่คือค่าอะไหล่รวมค่าแรงเรียบร้อยนะครับ ส่งมาได้เลย แต่ถ้าท่านทำเองนะครับ ท่านก็ซื้อ ซี พี ยู มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ห่วงวิชานะครับ แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความละเอียดและแม่นยำเนี่ยนะครับ เราฝึกกันไม่ได้นะครับ ผมก็ได้บอก ผมก็ได้บอกไปพื้นๆนะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงอะไรยังไงก็ได้บอกไปหมดแล้วนะในคลิปเนี่ย เพราะฉะนั้นรับชมให้ละเอียดนะครับ ในช่องผมนะครับ คลิปดีๆมีประโยชน์เยอะแยะเลยนะครับ ไปรับชมนะครับ เยอะแยะมากมาย แม้แต่นะครับ แม้แต่อะไรนะครับ เนี่ยเรื่องเรื่องการซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เรื่องการซ่อมคอมเนี่ยนะครับ ถามว่าความรู้พวกนี้สามารถเอาไปซ่อมเรือนไมล์ VIGO ได้ไหม ได้นะครับ มันใช้หลักการเดียวกันนะครับ เนี่ยตัวนี้เรื่องไฟบังคับเนี่ย ไฟบังคับนะครับทำไมมันถึงบังคับล่ะนะครับ เนี่ยทรานซิสเตอร์เรียงกันเป็นตับเลยเห็นไหมเนี่ยพวกนี้ใครบังคับใครเห็นไหมเนี่ยพวกไตแอกเนี่ยพวกนี้นะครับ เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานระดับหนึ่งนะครับ ความรู้พื้นฐานก็คือ เราก็จะต้องค่อยๆเก็บไปครับนะในช่องผม จากสถิติหลังบ้านเนี่ยคนดูเราหนึ่งร้อยคนนะครับ กดติดตามเพียงสามสิบคนเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าอีกหกสิบคนเนี่ยยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าใครมาดูคลิปก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไลน์มาปรึกษางานเบื้องต้นได้นะครับ ต้องถามว่าเบื้องต้นนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่หน้างานกับคุณพี่นึกภาพตามนะ ผมไม่ได้อยู่หน้างาน เพราะฉะนั้น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเนี่ยนะครับมันจะมีอาการเสียที่ไม่เหมือนกัน นึกภาพตามนะบางวงจรตัวต้านทานยืดแค่ตัวเดียวก็ทำให้ไฟไม่เข้าเครื่องแล้ว นึกภาพตามนะบางวงจร เกิดการช็อตนะครับ ไฟก็ไม่เข้าเครื่องเนี่ยเห็นไหมอาการพวกนี้ ท่านเองเนี่ยนะครับจะต้องเก็บนะครับเก็บรายละเอียดนะครับในหลายๆ อี พี ที่ผมทำเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องการเขียนโปรแกรม Arduino เนี่ย ถามว่าจำเป็นไหมนะครับกับสายช่างนะครับจำเป็นมากนะครับเนี่ย นะครับจำเป็นมากนะครับจำเป็นมากกับสายช่าง การเขียนโปรแกรมพวก Arduino การบังคับระยะไกลก็มีส่วนสำคัญ ตอนนี้เทคโนโลยีการบังคับระยะไกลเนี่ยนะครับก็ได้เริ่มถูกนำมาใช้แล้วนะกับรถยนต์ บางยี่ห้อนะครับ บางยี่ห้อสามารถสตาร์ทรถจากระยะไกลได้แล้วนะครับก็ทำได้นะครับเนี่ย ที่ช่องเราก็ทำได้แต่เราไม่ทำแค่นั้นเอง นะครับสตาร์ทรถจากระยะไกลนะครับควบคุมผ่านมือถือก็ทำได้เปิดแอร์จากระยะไกลก็ทำได้นะครับทำได้หมดแล้วเนี่ย การบังคับระยะไกลการบังคับกระแสระยะไกลเนี่ยผมก็ใบ้ใบ้ทางให้หมดแล้ว นะครับก็ไปทำกันได้เลยนะครับมันมันทำได้หมดนะครับ อีกหน่อยนะครับการบังคับระยะไกลเนี่ยอย่างรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะครับมีการสตาร์ทรถจากระยะไกลได้แล้วเปิดแอร์จากระยะไกลได้แล้วเนี่ยถ้าอาการเสียแบบนี้มาเข้าอู่เราเนี่ย ถามว่าท่านจะทดสอบยังไงนะครับเออลูกค้าบอกว่าเออเดี๋ยวนี้เปิดแอร์จากระยะไกลไม่ได้แล้วเนี่ยท่านจะตรวจสอบยังไงเห็นไหมการตรวจสอบพวกนี้ต้องตรวจสอบตามลำดับ นะครับประมาณนี้นะครับทุกอย่าง control ผ่านบอร์ด เอ็ม ซี ยู หมดนะครับมีการรับข้อมูลแล้วมีการประมวลผลแล้วก็มีการส่งต่อนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ทุกอย่างเนี่ย ผมถึง ผมถึงบอกไงนะครับว่า อุปกรณ์ทุกชนิดใน แผงวงจรเนี่ยนะครับเขาจะมีความสำคัญสำคัญและสัมพันธ์กัน นะครับถ้าอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับระบบจะไม่สามารถทำงานได้เลยนะครับหรือแม้ตัวใดตัวหนึ่งช็อตหรือทำงานหนักเกินไปเนี่ย นะครับตัวประมวลผลบอร์ดก็จะไม่สามารถทำงานได้เผลอๆ ถ้า ทรานซิสเตอร์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยในระบบช็อตเนี่ยนะครับ ซี พี ยู เสียเลยก็มีนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเนี่ย จะมีความสัมพันธ์กันเสมอเลยสัมพันธ์และสำคัญเท่าเทียมกันแม้แต่ตัวต้านทานตัวเดียวนะถ้ายืดค่าออกมา ยืดค่าจากสิบโอห์มเหลือพันโอห์มแบบนี้นะครับ กระแสไฟ bias ก็ไม่ได้แล้วนะครับทุกอย่างก็จะผิดเพี้ยนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเก็บรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดนะครับไม่ใช่แค่ช่องผมนะ ยังมีช่อง YouTube คุณภาพ อีกมากมายเลยเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้น ท่านก็ค่อยๆไล่เลียงหาค่อยๆเก็บ นะครับค่อยๆเก็บการเรียนรู้ไปทีละนิดละนิดละนิดนะครับวันละชั่วโมงสองชั่วโมง ไม่มีเทคโนโลยีไหนนะครับที่จะจับความรู้เข้า สมองเราได้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องลงทุนศึกษาด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ความรู้ถึงจะตกกับเรานะ ก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ